สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อ ป้ายเล็กไม่ติดเวลา MITSUBISHI CANTER GUTS ตัว Euro ทู ปี สี่เจ็ด ครับ ตัวนี้รถห้างแท้ครับ รหัสคัสซี เอ็ม เอ็ม ที เอฟ บี ห้าหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ซี รหัสเครื่องยนต์ สี่ เอ็ม สี่สิบ Turbo Intercooler ครับ หนึ่งร้อยสิบ แรงครับ รถสวยเดิมครับ รถใช้น้อยมากครับ รถเจ้าของดูแลดีมากเลยครับ เครื่องดีคัสซีสวย ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอย ยางสวยทั้งสี่เส้นครับ รถสมบูรณ์ครับ ตู้แห้งยาว สามเมตรสิบ ครับ ภายในสวยครบสมบูรณ์ รุ่นนี้ยกหัวได้ครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีเต็ม หากเพื่อนๆสนใจรถบรรทุกตู้แห้ง สี่ล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลา คันนี้ขายอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ